สวัสดีค่ะ เจ๊จ่าผ่าตัดดวงหมอดูอารมณ์ดีทำนายไพ่ยิปซีจิตสัมผัสมาพบกับทุกคนอีกครั้งทางเพจจิ้งจกทักใบคำผีบอกสำหรับดวงประจำวันที่ 22 มิถุนายนจนกระทั่งถึงวันที่ 28 มิถุนายนจะเป็นเช่นไรผู้ที่เกิดวันอังคาร วันอังคารการงานเป็นเช่นไร อ๋ออย่างนี้นี่เอง วันอังคารจะมีการเริ่มต้นทำงานใหม่ๆหรือมีการเดินทางไปรับงานรับหน้าที่หรือเริ่มงานที่ใหม่แห่งใหม่หรือทำงานที่เกี่ยวกับการเดินทางติดต่อสื่อสารแล้วจะดี มีพันธมิตรมีเพื่อนร่วมงานที่ดีมี co-create มี partner มีคนมาเป็นเพื่อนร่วมหุ้นร่วมงาน support คุณได้ต้องเป็นงานเกี่ยวกับการขนส่งการเดินทางเนี่ยจะดีมากเลยนะคะถ้าได้รับงานแบบนี้นะถือว่าโชคดีมากทีเดียวต่อกันที่ การเงิน ฉันสงสารวันจันทร์แล้วฉันสงสารวันอังคารยิ่งกว่า ผู้ที่เกิดวันอังคารขารัดเข็มขัดแน่นเอียดขเมียดขมีวันนี้ ต้องแบบว่าอาทิตย์นี้เป็นช่วงสัปดาห์ปลายเดือนเนาะใกล้เดือนจะออกแล้วของ่ายๆว่ามาเตือนให้แบบรัดเข็มขัดดีๆระวังจับจ่ายใช้สอยอะไรที่แบบ ไม่คาดฝันอย่าเผลออย่าเพลิน ท่องโลกไซเบอร์เนี่ยเมื่อกี้เสียงเตือนตุ้แวงตุ้แวงเนี่ยคือของดิฉันคือ มีตัวนี้สินค้าใหม่นะคะอย่าช็อปเพลินจนเกินตัวแม่วันอังคารไม่งั้นกระเป๋าฉีกแน่แล้วเดี๋ยวจะโดนป๊าป๊ามาม้าเอ็ด <laughs> มาดูความรักกันต่อค่ะคนที่เกิดวันอังคารค่ะความรัก เขาบอกว่า เป็นช่วงของการพักฟื้น พักผ่อน ให้รอในสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้สิ่งที่เกิดขึ้นของเรื่องของความรักโดยเฉพาะเรื่องของหนุ่มสาวนั้นเป็นช่วงของเตรียมรับคำพิพากษาของทั้งสองฝ่ายที่คบหากันว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้แต่ในด้านของกว่า ไพ่ขึ้นมาเลยว่าคนที่เกิดวันอังคารน่ะพักก่อนอย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องรักไปคุยถึงเรื่องรบก่อนเรื่องงบกับงานกับเงินทองไม่งั้นปวดหัว พักก่อนนะคะ <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยดวงประจำวันที่ 22 ถึง 28 มิถุนายนก็หมดลงแล้วนะคะก็อย่าลืมระลึกถึงเพจจิ้งจกทักใบคำผีบอกนะคะประจำของแต่ละสัปดาห์ก็จะมีอาจารย์แต่ละท่านมาให้คำแนะนำ guiding ดวงของทุกๆคนเหมือนเดิมค่ะสำหรับวันนี้เจ๊จ่าผ่าตัดดวงขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คราวหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ